ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง ณ พื้นที่ชายแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เสียงปืนใหญ่ รถถัง และเครื่องบินรบ ได้กลายเป็นฉากหลังอันน่าหวาดหวั่นสำหรับประชาชนผู้บริสุทธิ์หลายแสนคนที่อยู่ในรัศมีความขัดแย้ง ขณะเดียวกัน การลงพื้นที่ของทูตทหารจากนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเนเธอร์แลนด์และมาเลเซีย ได้เผยให้เห็นภาพความจริงอันเจ็บปวดของมนุษย์ท่ามกลางไฟสงคราม ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจเท่านั้น แต่ยังจุดประกายคำถามต่อประชาคมอาเซียนว่า เราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ ต้นเหตุของความขัดแย้งครั้งนี้ เริ่มต้นจากเหตุการณ์ระเบิดทุ่นในเขตชายแดน ซึ่งส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจำนวน ห้า ราย เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นชนวนให้เกิดการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างสองประเทศ กองทัพไทยได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และระบบยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โต้ตอบการยิงจากฝั่งกัมพูชา ขณะที่กัมพูชาเองก็ใช้อาวุธหนักไม่แพ้กัน ตลอดระยะเวลา ห้า วันของการปะทะ เสียงปืนและแรงระเบิดทำให้พื้นที่แนวชายแดนระหว่างจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดพระวิหารกลายเป็นสมรภูมิชั่วคราว โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่สิบ รายจากทั้งสองฝั่ง ขณะเดียวกัน ประชาชนมากกว่า สามแสน คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนอย่างฉุกละหุก ท่ามกลางความหวาดกลัวและไร้จุดหมาย ความรุนแรงไม่ได้จบเพียงในแนวรบเท่านั้น บ้านเรือนของประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลอง สิ่งปลูกสร้างสำคัญทั้งโรงเรียน วัด และสถานพยาบาลต้องปิดให้บริการ ระบบน้ำประปาและไฟฟ้าในหลายพื้นที่ถูกตัดขาด ประชาชนต้องใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยมีเพียงอาหาร น้ำดื่ม และผ้าห่มที่ถูกจัดสรรอย่างจำกัด ในศูนย์อพยพ บางครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ร่วมกันถึง สิบ คน เด็กเล็กขาดการดูแล และผู้สูงอายุหลายคนเริ่มมีอาการป่วยจากสภาพอากาศในช่วงฤดูมรสุม เสียงสะอื้นไห้ เสียงเด็กเล็กที่ร้องไห้ เสียงแม่ปลอบลูก และเสียงถอนหายใจของผู้สูงอายุ กลายเป็นเสียงพื้นหลังที่แทบจะกลืนกับเสียงฝนและฟ้าร้อง ในวันที่เกิดเหตุการณ์รุนแรง ทูตทหารจากประเทศเนเธอร์แลนด์และมาเลเซียได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อสังเกตการความเสียหายที่แท้จริง พันเอกโจฮันเนส มอร์เคนส์ ระวาคาร ทูตทหารเนเธอร์แลนด์ กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ผมไม่รู้ว่าเรื่องจะจบลงแบบไหน แต่เมื่อได้เห็นบ้านพังถล่ม ผู้คนไร้ที่อยู่ นั่นทำให้ผมเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความขัดแย้งทางการเมืองกำลังฆ่าชีวิตคนธรรมดา ด้านพลจัตวาซัมซูริซาว บินมาซา ทูตทหารมาเลเซีย ถึงกับอึ้งไปเมื่อเห็นสภาพของผู้ลี้ภัย เขากล่าวว่า มันน่าเศร้ามากที่เห็นคนไทยต้องอยู่ในที่แบบนี้ เราควรต้องร่วมกันทำให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะกับประเทศใดก็ตาม แม้ทั้งสองทูตจะไม่ได้กล่าวโทษฝ่ายใดอย่างชัดเจน แต่คำพูดของพวกเขาคือการสะท้อนความจริงที่ทรงพลังว่า สันติภาพเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งกว่าอาวุธ หลังผ่านการสู้รบมาเป็นเวลาหลายวัน เสียงเรียกร้องจากนานาชาติเริ่มดังขึ้น รัฐบาลมาเลเซียในฐานะผู้นำอาเซียนได้เชิญตัวแทนของไทยและกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมณเมืองปุตราจยา และในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ทั้งสองประเทศได้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ประธานาธิบดีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียกล่าวกลางที่ประชุมว่า อาเซียนจะไม่ยอมให้ไฟสงครามกลับมาทำลายชีวิตผู้คนอีก เราต้องเจรจาไม่ใช่จุดชนวน สหรัฐอเมริกาผ่านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอ ก็ได้แสดงจุดยืนร่วมกันว่าพร้อมสนับสนุนเส้นทางสันติภาพหากความขัดแย้งยุติ ขณะเดียวกันมีการเสนอให้ตั้งคณะสังเกตการอาเซียนร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกองทัพมาเลเซียเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบแนวชายแดนในระยะยาว รวมถึงประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปในวันที่ สี่ สิงหาคมเพื่อวางแผนป้องกันเหตุการณ์ในอนาคต สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง ผู้เสียหายคือประชาชนที่ไม่ได้ถืออาวุธและไม่ได้อยู่ในโต๊ะเจรจา จากภาพบ้านเรือนที่ถล่มราบ น้ำตาของเด็กเล็กที่ไร้ที่พัก จนถึงความสะเทือนใจในสายตาของทูตต่างชาติ ล้วนเป็นหลักฐานยืนยันว่า ความขัดแย้งทางการเมืองใดๆ ย่อมทิ้งบาดแผลลึกไว้ในสังคม บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ควรเป็นเครื่องเตือนใจแก่ประเทศในภูมิภาคอาเซียนว่า สันติภาพต้องได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความร่วมมือ ความไว้วางใจ และหัวใจของมนุษย์ทุกคน หากเราทุกคนไม่ลืมบทเรียนนี้ บางทีสงครามครั้งต่อไปอาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้